พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณเดโบรา แอล ออเม เพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ปีใหม่ด้วยใจขอบพระคุณ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยหก ข้อหนึ่ง จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ คุณเดโบรา แอล ออเม เป็นพยานว่า
ดิฉันเก็บกระป๋องกาแฟเก่าไว้บนโต๊ะอาหาร ทุกวัน ดิฉันจะเขียนสิ่งที่ดิฉันรู้สึกขอบพระคุณในกระดาษแผ่นเล็ก แล้วใส่ไว้ในกระป๋องกาแฟ การขอบพระคุณนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนทางฝ่ายวิญญาณของดิฉัน บางครั้ง ดิฉันเขียนถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานอย่างเฉพาะเจาะจงลงไป บางครั้งบันทึกถึงความสุขเรียบง่าย เช่น โทรศัพท์คุยกับเพื่อน เมื่อถึงวันส่งท้ายปีเก่า กระป๋องอัดเต็มจนแทบจะใส่กระดาษอีกแผ่นเข้าไปไม่ได้ ในวันปีใหม่ ดิฉันนำกระดาษออกมาจากกระป๋องกาแฟ และอ่านสิ่งที่เขียนขอบพระคุณทั้งหมด ทำให้ตระหนักว่า พระเจ้าทรงอวยพระพรดิฉันมากมายในปีที่ผ่านมา ดิฉันรอคอยวันปีใหม่ที่จะเข้ามาด้วยความหวัง หวังใจว่าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรดิฉันต่อไป เพียงแต่ดิฉันจดจ่ออยู่กับ สิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้ามีสิ่งใดที่จะขอบพระคุณพระเจ้าในวันนี้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อจิตวิญญาณที่มีความกตัญญู ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเมตตา ขอบพระคุณสำหรับปีใหม่ และสำหรับพระพรของปีที่เพิ่งผ่านไป ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณสำหรับปีใหม่นี้ และเชื่อวางใจว่า พระองค์จะทรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ